สวัสดีครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เช้านี้เฉลิมอุบลคนดำแดงพา พาพี่พาน้อง หาผักหาหญ้า ไปนึ่งครับ อ่า อยู่นี่ล่ะปลูกไว้ในเรือนนี่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับต้นที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ เขาเอิ้นว่ากกแซบครับพี่น้อง เนี่ยเด็ดยอดเลยครับ นี่อ่อนยอดอ่อนครับพี่น้อง กกแซบบ้านเฮาเอิ้นนะครับ เพราะว่ากินแล้วมันแซ่บคือชูรส แต่เขาเอิ้นผักชูรสก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งใบชัดๆเด้อครับเด้อ อ่า มันมีอยู่สองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งใบสิเป็นเรียวๆนะครับ อ่า ผมก็จำบ่ได้ว่าตัวนี้มันตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ อ่า นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใบมันคักๆครับ ใบนี้สิจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง คล้ายๆมันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าก็บ่แม่นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไม้ตระกูลเดียวกันนะครับ วงเดียวกัน พวกมันสำปะหลังก็ใบบักฮวงนะ ใบมะละกอเนี่ย ครับ ถ้าภาษาเขาเป็นซุ่มเดียวกันนะครับ ผมจะไปเก็บเป็นหนึ่งใส่ปลานะครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเบิ่งครับ ซื่นเลยมันนี่ถึกน้ำแห้งตืมแห้งตืมขึ้นมานี่ แห้งงามขึ้นครับ ยอดอ่อนๆเฮาแห้งเฮ็ดแห้งเด็ดมันแห้งแตกขึ้นเลยครับ ถ้าบ่เด็ดมันก็สิสูงไปเลยครับพี่น้อง พูดแล้ว สองเมตรกว่าแล้วนี่ นะครับ แต่เขาว่าถ้าบ่เด็ดมันฮอดหกเมตรพุ่นเด้ครับพี่น้อง ผมยังบ่ได้ตัดลงมาอีกอยู่นะครับ โอ้ยอดอ่อนเป็นแต่ หนึ่งแซ่บๆครับพี่น้องกินแล้วมันหวาน เอาใบมันครับทั้งใบทั้งลำต้นอ่อนๆมันนี่ เอาไปนึ่งครับ ผมมักเอาไปนึ่งนะ ถนัด ถนัดนี่คือหนึ่งผักนะครับ หนึ่งผักหนึ่งปลาเนี่ย เพราะว่ามัน กินแล้วมันย่อยง่ายพี่น้อง ย่อยง่าย เป็นผักอันนี้ มันช่วยให้ระบบการย่อยของเราดีนะครับ พวกท้องผูกท้องหยังนี่ กินนะครับพี่น้องเอาไปนึ่งกิน ยอดอ่อนๆมันครับพี่น้อง ฝนตกใส่ใหม่เมื่อคืนนี่โอ้ยเย็น เขียวงามพี่น้อง ปลูกบ่ยากนะปลูกไว้นี่ ปลูกไว้สองปีเลยพี่น้อง สองปีกว่าแล้วตั้งแต่มาซื้อบ้านนะครับ กินมาตลอดนะ แห้งเล็ดแห้งแตกไปเรื่อย มันสิเป็นหวานๆพี่น้องอืม นี่มันสิเป็นหวานๆ เพราะว่า เป็น ผักที่มีโปรตีนนะครับโปรตีนหลายนะครับเนี่ย มันจึงแซ่บแซ่บนำโปรตีนหลายนี่แหละ นะครับพี่น้อง โอ้ย หยอดหยอดถึงครับยืดไปก็บ่ถึงครับ ฝนตกใส่แห้งงาม กินแล้วดีต่อร่างกายหลายอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ ครับบ่ว่าจะเป็นแคลเซียมนะครับโปรตีนนะครับ มันหลายกว่าผักขมหมดในโปรตีนนะ ผักโขมผักโขมนะ ผักโขมต้นนะสู้ตัวนี้บ่ได้พี่น้องสู้ตัวนี้บ่ได้ ค่าเดียวก็ได้กำมือหนึ่งนะ แถวบ้านเฮานี่หลายครับ ตอนนี้คนปลูกหลายแล้ว โอ้ยผมยืดไป เพราะว่ามันแซ่บกินแล้วมันหวานกินกับป่น ลวกกินกับป่นก็ได้บ้านเฮามักนะครับ อีสานบ้านเฮา ค่าเดียวก็ได้กำมือหนึ่งครับ กำมือมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมสิหักลงมาดีกว่าสูงเนาะ หักลงมาเลยครับ หักลงมาเลยครับเพราะมันสูงแล้ว หักลงมาก็ยอดอ่อนมันเอามาใส่ อู้หนูครับพี่น้อง ดูละใบใหญ่หนึ่ง หักลงมาครับพี่น้อง นี่ยอดอ่อนมันครับพี่น้อง จริงมันผัดก็ได้ครับผัดคือคะน้าครับ ผัดแทนคะน้าก็ได้ เอาใบอ่อนๆมันกาดมันก็ได้เขาปอกเปลือกออก ครับ โอ้ย มันคล้ายๆมันสำปะหลังอีกครับพี่น้อง แต่ว่างา งามันหลายกว่ามันสำปะหลังครับ กูดให้พี่น้องเบิ่งมันสูงนะครับ ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกแล้วพี่น้องต้อง มีเวลาต้องมัน หักกิ่งลงนะครับตัดกิ่งมาลง อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ มันใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง นี่ เวลาเขาเด็ดกินครับพี่น้อง น้ำตาเนี่ยมันจะแตกออกไงแตกออกมาเรื่อยครับ ครับย้อนอ่อนมัน ถ่ายพี่น้องมันก็คักเลยครับพี่น้องผู้ใดสงสัยเกี่ยวกับ ผักไชยาผัก คะน้าเม็กซิโก กกแซบก็ว่าผักชูรสก็ว่า ครับเบิ่งลำต้นมันครับพี่น้อง นี่ผมหักมาแล้ว นะครับ ลำเดี๋ยวไปปลูกเลยครับพี่น้องนี่ เอาไปปัก ปักช่ำตอเนี่ย นะครับ ขยายพันธุ์ได้นะครับพี่น้อง มีประโยชน์ครับ ผมไปเบิ่งในตลาดต้นไม้นี่ ลำหนึ่งนี่ ต้นหนึ่งนี่ครับเข้าไปปักนี่ ต้นละยี่สิบห้าบาทเลยพี่น้องนี่ ต้นนี้ถ้าหัก จริงๆแล้วนี่สามต้นนะยังยังต่ำๆสามต้นนี่ เกือบร้อยเลยครับพี่น้อง นะครับนี่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับเกือบร้อยบาทนะครับเป็นเงินเลยครับพี่น้อง อืม ผมไปเบิ่งมาแล้วแต่ผมผมซื้อมาต้นเดียวเท่านั้น นะครับซื้อมาต้นเดียว กินยังบ่เบิดอยู่ครับพี่น้อง หัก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 ลงมาไว้สูง นี่ครับพี่น้อง เก็บยอดมันครับ เดี๋ยวมือใหม่ซื้อมาหักใหม่ครับมันสูงแล้วหนาแล้วฝนตกมาแต่ว่าขอระวังนะพี่น้อง การกินก็มีขอระวังอยู่ นี่ครับพี่น้องพอเด็ดมามันจะมียาง มียางออกครับ มันสำปะหลังก็มียางด้วยกันครับพี่น้องแต่อันนี้ก็ แต่ว่ายางตัวนี้มันต้อง เวลาเอาไปกินพี่น้องต้องเฮ็ดให้สุกเลยครับผ่านความร้อน สิบห้าถึงยี่สิบนาทีพอดี อ่าบ่ว่าจะนึ่งจะลวก จะผัดนะครับเพื่อให้ มันมีสารอยู่ในนี้ครับ อ่า อย่างเขาเอิ้นไซยาไนด์บ่นะครับพี่น้อง อ่า สำคัญคืออย่าอย่ากินดิบครับกินดิบบ่ได้ต้องผ่านความร้อนนะครับ ถ้าผ่านความร้อนนะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีขึ้นได้ปลอดภัยครับ กินได้เพราะผมกินประจำครับ อ่า ที่นี่พี่น้องซื้อมาต้นหนึ่งเนี่ย กินได้หลายปีก็ก็ ก็ตามนะพี่น้องเนาะแต่เราก็ต้อง ขยายพันธุ์ไว้นะครับพี่น้องเนาะเรายังไม่ได้ไปซื้ออีก นะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ผมเอามา เอากิ่งมันมาปักปักไว้แล้วครับพี่น้องปักชำไว้แล้วในกระถาง นี่ ครับ แตกยอดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อ่า นี่ครับพี่น้องเนาะ ต้นมันนี่ที่ผมเอามาปักนี่ครับ บ่ได้เป็น เอ่อบ่ได้เป็น กิ่งใหญ่เลยครับเป็นกิ่งน้อยๆอ่อนๆนะครับพี่น้อง กิ่งแถวๆหยอดๆมันนะครับนี่ นี่ นี่ เด็ดมากนะครับเสียบลงเลยครับเสียบลงซื่อๆนี่ครับพี่น้อง เสียบลงตรงๆนี่แหละแล้วก็แป๊บเดียวครับ มันก็งามขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ยอดแก่อะไรนะยอดอ่อนๆนะตัวนี้ทดลองแล้วยอดอ่อนก็ ปักชำได้นะครับ ก็ไม่อ่อนมากนะเนี่ยประมาณนี้ประมาณ อ่าเนาะ แล้วก็เอายาวๆนิดนึงนะครับ อ่า แต่ตัวนี้นี่ กิ่งที่แก่แล้วเนี่ยนะ แก่กว่าตัวเมื่อกี้นี่อีกครับพี่น้อง ก็ กำลังงามเหมือนกันครับพี่น้อง ผมใส่ปุ๋ยขี้งัวไว้ นะครับแล้วก็กำลังแตกยอดขึ้นมา ผมได้สองต้นนะ ยังไม่ได้ปักอีกนะครับ อ่า คนต้องการหลายนะครับพี่น้องบางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าคนก็ว่า แนะนำว่าในตลาดต้นไม้ก็มีนะครับเด้อพี่น้องไปเลาะซื้อในเมืองอุบลเฮาก็มีครับ แถวหัวสนามบินครับพี่น้อง ผมไปดูต้นยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ผมยังมีความคิดว่าสิ ถ้าขยันว่าสิปักไว้หลายๆอยู่ปักชำไว้หลายๆ เพื่อผู้ใดอยากได้เนาะนะครับเนาะ ผมกิ่งมันหลายอยู่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้คงแค่นี้เนาะ พามาเก็บผัก ไชยาผักคะน้าเม็กซิโก ผักชูรสนะครับกกแซบเอาไปหนึ่งผักกินมา นะครับสรรพคุณ มีหลายครับผักนี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับกำจัดของเสียออกจากร่างกายก็ดี มีโปรตีนหลายนะครับกินแล้วแซ่บแล้วนัวนะครับ เอาไปใส่อาหารยังก็แซ่บเป็นตัวพาให้หมู่แซ่บพี่น้องเนาะ อืมควรมีไว้ประจำบ้านนะครับพี่น้อง อ่า แต่ว่าสำคัญคือต้องเฮ็ดให้สุกนะครับอ่า อย่ากินดิบนะครับ บ่แม่นบักฮงบ่แม่นมันสำปะหลัง แต่มันเป็นซุ่มเดียวกันเป็นพี่น้องกันนะครับพี่น้องเนาะครับ ของแซ่บที่ควรมีไว้บ้านนะครับฝากเพื่อนๆเนาะ ครับ ไปหามาซื้อปลูกไว้นะครับปลูกต้นเดียวกินได้ตลอดหลายปีนะครับขยายพันธุ์ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้เนาะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ขอคำว่าสุขผลอยู่ดีมีแฮงเด้อครับทุกผู้ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรง เจอกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ